สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาพบกันอีกกับครูอภินันท์นะครับในการนำเอาหนังสือ Access เล่มหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.1 วันนี้นำหน้าที่ 53 มาเรียนกันเลยนะครับผม นี่หน้าตาหน้า 53 นะครับนะนี่เขาเขียนไว้เลยตรงนี้ คุณครูก็มาขยายให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับนั่นก็คือหน่วยที่ 5D แล้วนะครับนะ ชื่อหน่วยนะครับชื่อหัวเรื่องก็คือ Culture Corner นะครับก็คือมุมวัฒนธรรมนั่นเอง มุมวัฒนธรรมวันนี้นะครับในหนังสือนำเอาเรื่อง Furry Friends Friends เติม s นะครับก็แปลว่าเพื่อนหลายคนหรือว่าเพื่อนเพื่อน Furry นะครับนะในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเรือ Ferry นะครับเรือ Ferry เนี่ย Fe นะครับนะ F E R Y แต่นี่ FU นะครับแปลว่าขนนะครับก็คือเพื่อนที่มีขนยาวนั่นเองนะครับนี่คือคำแปล เพื่อนที่มีขนยาวที่นี่คือแนะนำสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็อธิบายคุณลักษณะของมันก็คือหนึ่ง they ในที่นี่ก็คือหมายถึงพวกมันหลายๆตัวนะครับนะ ใช้คำว่า they ไปเลย พวกมัน have แปลว่ามีนะครับ have got นะครับนะเขาใช้ have got นะครับจำไว้เลยนะลูกนะ have เฉยๆก็ได้แปลว่ามีแต่ก็ใช้ have got นะครับเป็นสำนวนนะครับนะ พวกมันมี have got gray fur ก็คือขนสีเทานะครับนะ They have got ยังเหมือนเดิมนะครับยังใช้สำนวนว่า they have got big round ears นะครับหู round ในที่นี้แปลว่ากลมนะครับนะไม่ได้แปลว่ารอบนะครับแปลว่ากลมไม่ได้แปลว่ายกนะครับนะ กลม มันมีหูที่กลมใหญ่และก็มีจมูกสีดำนะครับ black นะครับนี่จมูกสีดำก็ขีดเส้นมาให้เห็นนะครับนะ They have got เหมือนเดิมนะครับมันมี sharp claw claw ในที่นี่แปลว่าเล็บนะครับหรือกรงเล็บนะครับ sharp แปลว่าแหลมแปลว่าคมนะครับหรือ pointed นะครับแปลว่าแหลมแปลว่าคม มีไว้สำหรับทำอะไรครับ for และสำหรับ climbing trees ก็คือไว้สำหรับปีนต้นไม้นั่นเองนะครับ They have got เหมือนเดิมนะครับนะ short strong arms and legs ก็ต้องแปลจากหลังเลยนะครับคือมีแขนมีขาที่แข็งแรงและก็สั้นนะครับนะต้องแปลว่าอย่างนั้น They eat มันกิน eucalyptus นะครับตัวนี้อ่านว่า eucalyptus นะครับ eu นะครับอ่านว่า u นะครับนักเรียนต้องแบ่งให้ถูกนะไม่งั้นเดี๋ยวอ่านไม่ถูก eu เหมือนยูโรอย่างนี้นะครับฟุตบอลนะครับ eu อ่านว่า e อ่านว่า u นะครับนะ ca นะครับอ่านว่าคา นะครับนักเรียนต้อง อ้าวเดี๋ยวบังตัว L ซะอีก คุณครูนะ CA นะครับอ่านว่าคานะครับ LYP อ่านว่า lip นะครับ นี่คุณครูพยายามขีดอย่างนี้ให้เห็นนะครับ TUS อ่านว่า tus ก็เลยอ่านว่า eucalyptus นะครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านไม่ออกไม่ใช่ไง leaf นะครับเป็นพหูพจน์นะครับมาจาก leaf นะครับที่แปลว่าใบไม้ใบเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อเปลี่ยน f เป็น v เติม es นะครับก็เป็นใบไม้หลายใบ นะครับ มันกินใบยูคาลิปตัสนะครับอ๋อตัวใหญ่ขีดใหญ่ไปเลย เล็กลงนิดหนึ่ง They live มันอาศัยอยู่ in tree ในต้นไม้คำว่าในต้นไม้นี่อาจจะเป็นโพรงต้นไม้นะครับนะคุณครูก็ไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดว่ามันอยู่ในโพรงหรือเปล่าแต่ในที่นี้ความหมายก็คือในพุ่มไม้ก็แล้วกันนะครับนักเรียนถ้าเกิดว่ามันอยู่บนต้นไม้นะครับเขาใช้สรรพนามว่า in นะเอาเป็นว่าเขาไม่ได้ใช้ว่า on นะครับนะอย่าใช้คำว่า on ลูกถ้า on นี่หมายถึงว่า อยู่บนต้นไม้เลยมันภาษาไทยนี่เราเรียกว่าบนต้นไม้นะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษคือเขาใช้คำว่า in นะครับลูกนะจำตรงนี้เอาไว้นิดหนึ่ง โอเคครับผมไปต่อนะครับนี่คือรายละเอียดของ สัตว์ เมื่อกี้นะครับนะ Cute เรียนมาแล้วนะครับเป็นคำ adjective แปลว่าอะไรครับแปลว่าน่ารัก little แปลว่าเล็กๆน้อยๆ animals เติม s แปลว่าสัตว์ หลายๆชนิดหรือว่าสัตว์หลายๆตัวนะครับสัตว์หลายๆตัวเล็กๆที่น่ารักนะครับก็คุณครูแปลว่าสัตว์ตัวเล็กที่น่ารัก วันนี้ขอแนะนำหมีโคอาล่านะครับ KO อ่านว่าโคนะครับแล้วก็ตัว A อ่านว่าอะนะครับโคอะ เดี๋ยวนะครับขีดไม่สวยเลย นะครับ นะ วิธีอ่านนะครับ LA อ่านว่าล่านะครับแล้วก็เติม S เป็นพหูพจน์นะครับอย่าอ่านว่าโค อย่าอ่านว่าโคอาลาสหรือว่าคอลัสไม่ได้นะครับนะโคอาลาส นะวิธีอ่านต้องดูวิธีอ่านด้วยนะครับคำศัพท์บางคำนี่เดี๋ยวเราอ่านผิดได้เสร็จเลยนะครับนะ เดี๋ยวอ่านเป็นคอลัสไม่ใช่นะครับไม่ใช่คอลัสอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> They are cute พวกมันเป็นสัตว์ที่อะไรครับ cute น่ารัก They are soft มันเป็นสัตว์ที่ตัวนุ่มนะครับนะตัวนิ่มน่าจับอะไรทำนองนั้นไม่ใช่เป็นสัตว์ตัวนิ่มอย่างโน้นนะไม่ใช่นะความหมายก็คือตัวมันนุ่มนวลนั่นเองนะครับนะ But they are wild แต่มันเป็นสัตว์ป่านะครับ wild แปลว่าสัตว์ป่า and they don't make good pets. They พวกมัน don't make นะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าไม่สามารถทำนะครับ make แปลว่าทำไม่สามารถทำเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีได้ นั่นก็หมายความว่าไม่สามารถนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับไม่สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักได้นะครับนะ good ในที่นี่แปลน่ารักก็ได้นะครับนะ ก็คือมันเป็นสัตว์ป่านั่นเอง ไม่สามารถนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ว่างั้นเถอะความหมาย You may think คุณ may อาจจะนะครับ think คิดว่า they're bear มันเป็นหมีนะครับนะคุณอาจจะคิดว่าพวกมันเป็นหมีชนิดหนึ่ง but แต่ว่า they aren't ความจริงแล้วมันไม่ใช่หมีนะครับว่ากันไปนี่คุณครูก็แปลว่าหมีโคอาล่าแล้วนะครับ มันไม่ใช่หมีนะครับนะ แต่ว่ามันเป็นสัตว์ตระกูลหมีวันเถอะโคอาล่านะครับ are Australia's most popular marsupials นะครับ marsupials นะครับต้องอ่านอย่างนั้นนะครับ marsupials นะครับ แปลว่ามีถุงอยู่หน้าท้องนะครับนะ marsupials เนี่ย supio นะครับอ่านเร็วๆเป็น marsupial ความจริงแล้ว marsupial นะครับ marsupials นะครับ mammals แปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เพราะงั้นต้องแปลว่าหมีโคอาล่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ต้องแปลมาจากหลังก่อนนะ ที่มีถุงอยู่หน้าท้อง และมีชื่อเสียงมาก มีชื่อเสียง most มากที่สุดของนะครับ ตรงนี้เป็น apostrophe s นะครับนะแปลว่าของนะครับเอาไม่ใช่ของโทษทีครับ is นะครับนะเพราะ popular marsupial mammal เนี่ยทั้ง 3 ตัวนี้นะครับเป็นคำนามนะครับคำนามนี่ขยายคำนามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ is นะครับ แปลว่าเป็นนะครับอ่ะโทษทีครับโทษทีครับ นี่คำกริยาอยู่นี่คำกริยาอยู่นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ apostrophe s นะครับ ขออภัยนะครับแหมคุณครูก็นะครับหมีโคอาล่าเป็นนะครับ are เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีถุงอยู่หน้าท้องที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของนะครับนะตรงนี้ apostrophe s แปลว่าของประเทศออสเตรเลียนี่นะครับเรียนภาษาอังกฤษต้องรู้ไว้ละเอียดอย่างนี้นะครับว่าแต่ละคำนั้นทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็เรียกว่า part of speech เรียนกับครูพี่นันนะครับนะคนที่ฟังมาประจำจะเข้าใจแล้วนะครับว่านี่คือสไตล์การสอนแบบนี้นะครับผมไปต่อครับ What is the animal in the picture? The animal นะครับก็คือแปลว่าสัตว์ in ใน the picture รูปภาพ is คือ what อะไร Where does it live? มันอาศัยอยู่ที่ไหน does ไม่ต้องแปลเป็นกริยาช่วย เพราะมีคำกริยาอยู่ ตั้งเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธเอา verb to do มาช่วย What does it eat and drink? มันกินและดื่มอะไร does ไม่ต้องแปล ให้อ่านให้ฟังและก็ให้ตรวจสอบ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ ตอบคำถามว่า what is it what is the นะครับ ไม่ใช่ the นะครับโทษทีนะคำนำหน้าเป็นเสียงสระต้อง the What is the animal in the picture? In the picture ก็ตอบว่า it is a koala นะครับ นี่คือคำตอบของข้อหนึ่งนะครับ มันคือหมีโคอาล่า Where does it live? มันอาศัยอยู่ที่ไหน It live in Australia. มันอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลีย What does it eat and drink? มันกินอะไร It eats มันกิน eat นะครับเติม s นะ Eucalyptus leaves มันกินใบยูคาลิปตัส แต่ it doesn't drink นะครับ ก็ถามว่ามันดื่มอะไรด้วย It doesn't drink แต่มันไม่ดื่มอะไรหรือว่าไม่ดื่มน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ดื่มเพราะอะไรครับ Because it gets all the liquid. It get ในที่นี้ก็คือมันได้รับนะครับนะ มันได้รับ all liquid ของเหลวต่างๆ ก็คือน้ำนะครับ โดย it need ตามที่มันต้องการแปลว่าอย่างนั้นนะครับ จากใบยูคาลิปตัสนั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือการแปลเก็บไปต่อครับ ข้อที่สองให้อ่านอีกครั้งหนึ่ง again แปลอีกครั้งหนึ่ง and และ complete the fact fact แปลว่าข้อเท็จจริง fact file ก็คือแฟ้มข้อเท็จจริง หรือข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับนะ คุณครูแปลว่าแฟ้มไฟล์แปลว่าแฟ้มก็แล้วกันนะครับ fact file แปลว่าข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับนะหรือเดี๋ยวแฟ้มข้อเท็จจริงน่าเกลียดไปข้อมูล เอาเป็นว่าแปลว่าข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลข้อเท็จจริงว่าเถอะนะข้อเท็จจริงแค่นั้นก็ได้นะครับ fact file อย่าไปแปลว่าแฟ้มนะ เดี๋ยวงง fact file แปลว่าข้อเท็จจริงอะไรกันนะครับ นั่นก็คือให้เติม animal นะครับ มันเป็นสัตว์ที่ชื่อว่าหมีโคอาล่านะครับเขาเขียนมาให้แล้ว ข้อที่สองนะครับ face ก็คือรูปร่างหน้าตาของมันเป็นยังไงครับ เป็นสัตว์ที่ round big ears ก็คือเป็นสัตว์ที่มีหูใหญ่และก็กลม black nose นะครับ มีจมูกสีดำ body รูปร่างของมันเป็นไงครับ short strong arm and legs มีขานะครับว่ามีแขนนะครับนะ arm แขน แขนและ legs ขา strong แข็งแรงแต่สั้นนะครับ short sharp claw claw แปลว่ากรงเล็บนะครับ กรงเล็บที่แหลมคม color นะครับ สีของตัวมันเป็นสีอะไรครับ สี grey สีเทา Home ก็คือสิ่งที่อยู่อาศัยของมันนะครับนะอย่าไปแปลว่าบ้านนะครับ มันไม่มีบ้านนะครับนะสัตว์เนี่ย <laughs> มันทำบ้านเองไม่ได้นะครับ มันอยู่ใน tree ใน tree นะครับ ก็คือในต้นไม้ ต้นไม้ที่ไหนครับ in Australia ในประเทศออสเตรเลีย Food อาหารของมันมันกินอะไรครับ กินใบยูคาลิปตัส leaves นะครับ ก็คือใบยูคาลิปตัส ตรงนี้เป็นหลายใบนะครับ อย่าเขียนมันใบเดียวนะครับนะใบเดียวไม่อิ่ม นะครับ ต้องใส่มุกนิดหนึ่ง โอเค นี่คือคำแปลนะครับ มาต่อครับทีนี้ Did you know that จุดจุดจุด นะครับ เป็นประโยคคำถามนะครับ you แปลคุณ know แปลว่ารู้นะครับ Did เป็นคำถามนะครับนะรู้บ้างหรือไม่ that แปลว่าว่านะครับนะในที่นี้ that แปลว่าว่า คุณรู้หรือไม่ว่าจุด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 นะครับ รู้หรือไม่ว่ารู้อะไรครับ นะคุณลักษณะ 4 ประการของ หมีโคอาล่านั่นก็คือ แม้จะทำให้ใหญ่หน่อยมันวิ่งทีเดียว ตกใจเลยนะ โคอาล่านะครับ คำว่าโคอาล่านะครับเป็นภาษาออสเตรเลียนะครับ คุณครูคิดว่าอย่างนั้นเพราะมันอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะครับ means แปลว่าหมายความว่าหมีโคอาล่านะครับ แปลเป็นไทยแปลว่า no water แปลว่าไม่มีน้ำ นะครับ หรือแปลว่าไร้น้ำขาดน้ำแห้งแล้งอะไรก็ว่าไปนะครับนะ คำว่าไม่มีน้ำเนี่ย หรือว่าไม่ต้องการน้ำแหมคุณครูไปแปลว่าไม่ต้องการน้ำนะครับ แปลว่าแห้งแล้งอะไรก็ได้นะครับ They never drink พวกมันไม่เคยดื่มน้ำเลยนะครับนะ นี่คุณครูก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ But แต่ว่า they get all the liquid แต่พวกมันก็ต้องอาศัยน้ำอยู่ดีนะครับ อาศัย liquid ก็คือของเหลวก็คือน้ำนั่นเอง โดยที่ they need นะครับ ตามที่พวกมันต้องการนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ they need ตามที่พวกมันต้องการ from จาก eucalyptus leaf ก็คือจากใบของยูคาลิปตัสนั่นเอง ซึ่งมีน้ำอยู่นะครับ ไม่ต้องไปกินน้ำต่างหากนะครับ ไม่เหมือนคนนะครับนะ คนต้องกินน้ำต่างหากนะครับ ไม่งั้นไม่อิ่ม They พวกมัน swim ว่ายน้ำนะครับ very well ดีอย่างมากนะครับว่ายน้ำเก่งเหลือเกิน They พวกมัน sleep นอน during the day ก็คือนอนกลางวันนะครับ during ปกติแปลว่าระหว่าง ระหว่างวันก็คือนอนกลางวัน กลางคืนไม่นอนนะครับ ความหมายน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับ ไปต่อครับ ข้อที่3 you คุณก็คือนักเรียนนะครับนะให้ are a zoologist ก็สมมตินะครับนะสมมติว่านักเรียนเป็น นักสัตววิทยานะครับ zoo แปลสวนสัตว์ว่า zoologist แปลว่านักสัตววิทยา ถ้านักเรียนเป็นนักสัตววิทยานะครับก็สมมติขึ้นนะครับ The class นะครับก็คือนักเรียนในห้องเรียน ask you ถามคุณ ถามอะไรครับถามคำถามนะครับ questions about เกี่ยวกับโคอาลาเกี่ยวกับหมีโคอาลา ให้ใช้บทความเมื่อกี้ข้างบนนะครับที่เราทราบมาว่า <coughs> มันกินใบยูคาลิปตัสมัน มีแขนขาสั้นอะไรเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะไปตอบคำถามเหล่านั้นนะครับ เช่นนะครับ ถ้านักเรียนถามว่าอะไรเราควรตอบอย่างไรก็คุณครูรวบรวมคำถามมาให้8ข้อเลยนะครับ เช่นถ้าถามว่า where do they live พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับก็ตอบว่า they live in the tree เห็นไหมครับใช้ in นะมันอาศัยอยู่ในต้นไม้ในประเทศออสเตรเลีย What do they eat พวกมันกินอะไร They eat eucalyptus พวกมันกินใบยูคาลิปตัสนะครับ eucalyptus leaf นะครับ They เป็นพหูพจน์นะครับเพราะฉะนั้น eat ตรงนี้ they นะครับไม่ใช่ the แหมคุณครู เพิ่งเห็นนะครับ they นะครับไม่ใช่ the They eat eucalyptus leaf. What do they drink พวกมันดื่มอะไรนะครับ They don't drink มันไม่ดื่มน้ำไม่ดื่มนะครับ But แต่ว่า they get water มันได้น้ำนะครับ or หรือ liquid ของเหลวนะครับ from เนี่ย from ตัว e มาจากไหนอีกนะครับเนี่ย จากอะไรครับ eucalyptus leaf จากใบยูคาลิปตัสนะครับ What do they look like แปลว่าอะไรครับ นะครับบอกแล้วว่า look like นะครับให้แปลว่าคล้ายนะครับนะเขาไม่ใช้ว่า is like นะครับนะ What do they look like มันหน้าตาคล้ายอะไรนะครับ They look like bears นะครับมันหน้าตาคล้ายหมีนะครับ หรือนักเรียนจะอธิบายรายละเอียดอย่างนี้ก็ได้นะครับ They look like นะครับ They look like an animals which has short Strong arms and legs นะครับ ก็คือประโยคข้างบนที่เราเรียนมานั่นเองนะครับ คุณครูไม่ได้เขียนให้แต่ฟังเสียงแล้วเข้าใจนะครับ They look like animal which has นะครับ strong short strong arms and legs มันดูคล้ายสัตว์ที่มีแขนขาสั้นและแข็งแรง อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะอธิบายได้นั่นคือลักษณะนะถ้าจะตอบไว้ยาว โอเคนะครับ Can they climb? พวกมันสามารถปีนป่ายได้ไหม ก็ถามด้วย can ก็ต้องตอบ yes they can นะครับ มันปีนป่ายเก่งนะครับ Are they good pet? มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีใช่ไหม ไม่นะครับนำมาเลี้ยงไม่ได้นะครับ No they แหมเขียนผิดเรื่อยเลยนะครับ No they aren't นะนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ได้นะครับ Can they swim? มันสามารถว่ายน้ำได้ไหม Yes they can. They can swim very well. มันว่ายน้ำได้เก่งมากๆนะครับ Do they sleep during the day? During the day นะครับ ต้องเสียงสูงนะ ถ้าขึ้นต้นด้วยประโยคคำถามเนี่ย มันนอนนะครับ ระหว่างวันใช่หรือไม่ก็ตอบสั้นๆนะครับว่า yes they do แปลเป็นไทยสั้นๆ ก็ใช่นะครับ มันนอนกลางวัน โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างคำถามตอบนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งข้อที่ 4 คือให้นักเรียนทำเป็นโครงงานขึ้นมานะครับ โดย collect information collect แปลว่ารวบรวม information แปลว่าข้อมูล from จาก eucalyptus ไม่ใช่ eucalyptus แหม คุณครูเห็นศัพท์นี้นึกว่า eucalyptus คือชื่อหนังสือนะครับ encyclopedia นะครับ หนังสือ encyclopedia เนี่ยหมายถึงหนังสือที่รวบรวมเอาชีวิตสัตว์ในโลกนี้นะครับ ทั้งล้านล้านชนิดก็ว่าไปนะครับ มาลงไว้ในหนังสือเล่มนี้แพงแพงมากนะครับนะ นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูใน Google ได้นะครับนะเขาเรียกหนังสือ Encyclopedia นะครับ คุณครูทราบเพราะเมื่อก่อนเพื่อนของคุณครูเป็นเซลล์ขายหนังสือย่อนี้อยู่นะครับนะเก่งมากนะครับ กว่าจะขายได้สักชุดเนี่ย ราคาหลายหมื่นนะครับ เป็นแสนนะครับนะ School Textbook ก็คือหนังสือเรียนนั่นเองนะครับตำราเรียนนั่นเองนะครับนะ School Textbook เนี่ยแปลว่าหนังสือเรียน or หรือ the internet and หรือในอินเทอร์เน็ตนะครับนะ and write แล้วก็ให้เขียน a fact file นะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยคุณครูเขียนว่าแฟ้มอีกหรือเปล่าก็ไม่ต้องใส่แฟ้มแล้วนะครับนะ แฟมนี่ชื่อลูกชายครูนะครับนะมาเขียนบ่อยไม่ต้องเขียนนะครับ และเขียนข้อเท็จจริงก็แล้วกันนะครับ about เกี่ยวกับ an animal นะครับ เกี่ยวกับสัตว์ that ซึ่งนะครับนะแปลซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศของคุณก็คือประเทศของนักเรียนเอง ดังนั้นคุณครูก็เลยยกตัวอย่างอะไรครับ the white eaglet the white eaglet นะครับก็คือนกกระยางขาวนั่นเองนะนกกระยางขาวนะครับ คุณลักษณะเป็นอย่างไรบ้างก็คือ the eaglet is a small, medium and large waterfowl นะครับ waterfowl แปลว่าสัตว์น้ำนะครับนะแปลว่าสัตว์น้ำหรือว่านกน้ำนะครับนะเป็นนกน้ำโทษทีครับไม่ใช่สัตว์น้ำเป็นนกน้ำนกกระยางขาวเป็นนกน้ำขนาดเล็กก็มีขนาดกลางก็มีและขนาดใหญ่ก็มีนะครับ It has a long neck and legs มันมีนะครับขาที่ยาวนะครับอ๋อไม่ใช่ขา นี่ขานี่โทษทีครับขาและก็คอนะครับ ทั้งขาทั้งคอนั้นยาว It stood still on the grass, on the grass นะครับไม่ใช่ glass stood still นะครับก็คือยืนนะครับนะยืนนิ่งๆนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น stood still ยืนนิ่งๆก็คือยืนจ้องรอที่จะจับปลาเป็นอาหารนะครับ มันไม่เดินหานะครับ มันยืนนิ่งรอจ้องอยู่ on the grass, on the grass แหมคุณครูอ่านผิดทุกที grass ก็คือบนหญ้านั่นเองนะครับ It has มันมี เดี๋ยวนะครับนะคุณครูแต่งเป็น tense อะไรเนี่ย past simple บ้างpresent simple บ้างตรงนี้เป็นว่า stand ก็แล้วกันนะครับ เป็น present simple ให้หมด It stand still นะครับ มันยืน อยู่บนหญ้านะครับ มันมีปากที่แหลมคมนะครับ pointed mouth ปากที่แหลมคม that ซึ่ง get the animal ก็คือหาปลาหาสัตว์ต่างๆ นั่นเองนะครับ or insects หรือว่าแมลง หาสัตว์ต่างๆ และก็แมลงเป็นอาหารนะครับ as food ก็คือเป็นอาหารนั่นเอง While flying นะครับ ในขณะที่มันบินนะครับนะ the head หัวของมัน and neck คอของมัน will be fold against the body fold นะครับ แปลว่าพับนะครับ will be fold พับ แล้วก็เติม ed เป็นช่อง 3 เป็น passive voice นะครับ ก็คือคอและหัวของมันนะครับ จะถูกพับนะครับ ไว้กับนะครับ against นะครับ พับไว้กับร่างกายของมันนะครับ แล้วก็ stretch its legs backward แล้วก็ยืดนะครับนะ stretch แปลว่ายืดกางนะครับ its leg ขาของมันเหยียดนะครับนะเหยียดขาของมันไป backward ไปด้านหลัง คือเป็นตัวตรงไปเลยนะครับนะแทนที่มันจะเป็นนกยืน มันก็ กางตัวนะครับ เพื่อจะให้สะดวกแก่การบินนะครับนะให้ขายืดตรงไปเลยนะครับ คอคืออะไรต้องตั้งตรงหมดนะครับนะ อะไรเหล่านี้นะครับความหมาย It builds นะครับ nest ก็คือทำรังนะครับนะมันสร้างรังทำรัง in large group in the tree ก็คือมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับนะในต้นไม้นะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นนี่คือนะครับตัวอย่างของการอธิบายสัตว์ในประเทศของนักเรียนนะครับ คุณครูก็นำมายกเป็นตัวอย่างให้ ก็เป็นว่าจบหน้าที่ 53 คุณครูอภินันท์ขอ แนะนำนะครับ ตอนนี้คุณครูได้นำเอา คลิปนะครับสำนวนไวยากรณ์ต่างๆนะครับ สั้นๆนะครับ ประมาณ 1 นาที ไม่ถึง 1 นาทีก็มีนะครับ คือเป็นคลิปที่คุณครูเคยสอนไว้นะครับนะและนำมาตัดต่อเพื่อมาลงนะครับใน YouTube และก็ใน TikTok นะครับนะสั้นๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคุณครูอาจจะคั่นรายการด้วยคลิปไวยากรณ์บ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้านักเรียนต้องการหาหน้าหนังสือที่นักเรียนต้องการเรียน ก็ให้ไปดูใน playlist ของช่องนะครับนะลูกนะ เพราะมีหลายๆคนถามมานะครับว่า ดูหน้า1แล้วหน้า 2 ดูตรงไหนนะครับนะให้ไปดูใน playlist นะครับ เข้าไปในช่อง krunan channel นักเรียนก็เลื่อนหานะครับนะเพราะ นี่คุณครูใช้โน้ตบุ๊กนะครับนะจะเปิดตัวอย่างให้ดูก็มันไม่เหมือนกันนะครับกับมือถือ แต่ถ้าดูในโน้ตบุ๊กเนี่ยนะนักเรียนก็สามารถ ดูตามอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ในช่องของ krunan เนี่ยเดี๋ยวครูไม่ได้ เปิดขึ้นมา เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดในช่อง krunan เนี่ยนะครับ สัญญาณ อินเทอร์เน็ตของคุณครูอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับนะถ้าเกิดดูกับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับนะเข้าไปในช่องเสร็จนะครับนะ ของคุณครูนี่นักเรียนดู playlist ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเขาเขียนว่า playlist ไว้นะครับนะ กดคำว่า playlist ตรงนี้ก็ได้ แต่คุณครูจะกดอย่างนี้นะครับนะของคุณครูเนี่ยจะได้เห็นง่ายกว่านะครับ แต่ของนักเรียนนะครับนะ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะครูเป็นเจ้าของช่องนะครับก็สามารถเข้ามาในตรงนี้ได้ แล้วก็มากด playlist ตรงนี้นะครับนะ ของคุณครูแต่นักเรียนกดในข้างหน้าโน้นนะครับ นี่เลยนะครับ คุณครูก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นหมวดไว้ หมวดแรกนี่ก็คือ เดี๋ยวพอเลื่อนปั๊บมันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคุณครูเลื่อนเมาส์วางไว้ตรงนี้นะ นี่หลักไวยากรณ์ที่สำคัญนะครับ Access นะครับนี่ Access 1ม.1 นะครับนะนี่ลูกชายเล่นฟุตบอลนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ Close up ม.1 ที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ Access ม.2 นะครับนี่ประชาสัมพันธ์ช่องนะครับนะและนี่ Close up ม.3 ที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ Close up ม.2 นะครับนะเฉลยภาษาอังกฤษนะครับป.3 ที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับป.2 ที่เป็นแบบฝึกหัด นะครับ ไหนให้ดูยาวเลยนะครับนะว่ามีอะไรบ้าง นะครับ นี่ป.1 นะครับที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับอันนี้ก็คือหลักไวยากรณ์จิปาถะนะครับนะก็มารวบรวมไว้ในนี้ นี่ป.2 นะครับหนังสือเรียนนะครับ อันนี้ป.1 หนังสือเรียนนะครับอันนี้ป.3 นะครับหนังสือเรียนอันนี้แบบฝึกหัดป.4 นะครับนี่หนังสือ New World 1 นะครับนะนี่ อันนี้นะครับแต่ว่าคุณครูเลื่อนเมาส์มาแล้วมันจะหายไปนักเรียนอ่านตรงนี้นะครับนะอ่านพอชี้เมาส์แล้วมันจะหายไป นะครับนี่ตัวอย่างคลิปไวยากรณ์นะครับนะนี่ป.6 หนังสือเรียนนี่ป.6 แบบฝึกหัดนะครับ อันนี้ป.4 นะครับนะนี่ป.5 นะครับ อย่างเงี้ยนะนี่เฉลยโอเน็ตนะครับป.6 เฉลยโอเน็ตม.3 เฉลยโอเน็ตม.6 นะครับนี่ธรรมะสุภาษิตคำพังเพยนะครับ นี่มีเสียงเพลงนะครับคุณครูร้องเพลงบ้างนะครับชอบนี่ Access ม.3 นะครับแล้วนี่ Incredible ป.4 นะครับตรงนี้วิดีโอส่วนตัวนี่นักเรียนดูไม่ได้นะครับนะตรงนี้เพราะว่าเช่นเป็นคลิปที่คุณครูใส่เสียงเพลงเข้าไปนะเพื่อนคุณครูทำนะครับนะแล้วก็ผิดลิขสิทธิ์นะครับนะคุณครูก็เลยกดเป็นวิดีโอส่วนตัวซึ่งถ้าเปิดเป็นสาธารณะก็จะผิดนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับความหมาย นี่นะครับก็คือใน playlist ต่างๆนักเรียนสามารถสะดวกเข้าไปหาได้เลยนะครับในช่องคุณครูตอนนี้มีอยู่ 2,000 กว่าคลิปนะครับนะ โอเคครับผมวันนี้คุณครูก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอความสุขจงมีแด่นักเรียนทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.